ครับเข้าสู่ช่องเราอีเอ็นพิเจอร์นะครับผมวันนี้ผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับมดพกสกุล5ตัว นะครับ ก็วันนี้ความรู้เรื่องมดไม่อยู่ว่า ความรู้เรื่องมดนะครับมีว่า มดเป็นสัตว์สังคมนะครับผม ในไทยเนี่ย ในคณะวนศาสตร์นะครับพบมดแล้ว 15,000 ชนิด 86 วงย่อย แล้วก็ประมาณ52ชนิดในไทยนะส่วนอังกฤษถ้ารวมในอังกฤษและไทย 15,000 ชนิดหรือ 18,000 ชนิด 86 วงย่อย โอเคนะครับผม 86 วงย่อย ถามว่า มด เขา ดมกลิ่นหรืออะไร ดมกลิ่นหรืออะไรแบบ ทำให้เขาเดินเป็นแถวได้ คนเลี้ยงมดย่อมจะรู้ดีครับว่าทำไมมด ดมกลิ่นแล้วก็เดินตามพวกของได้ ครับตัวก็มีอยู่ว่า มดนะครับ สามารถ ปล่อยฟีโรโมนฟีโรโมนคือกรดชนิดหนึ่งของทางเคมี มดจะปล่อยกรดนั้นนะครับผมกรดฟีโรโมนเพื่อปล่อยให้เหล่ามดตัวอื่นๆนะครับ เหมือนเราเนี่ยเหมือนแบบถ้าเปรียบเทียบในคนนะครับ มันผมเจอสิ่งนี้ ผมว่าผมเจอสิ่งนี้เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาดูนี่เร็ว แต่ว่าของมดเนี่ยพอเจอสิ่งที่แปลกปลอมหรืออาหารนะครับหรือสิ่งที่อันตรายเช่นแมงมุมแมงสาบมดสายพันธุ์อื่นเพื่อทำศึกสงคราม เขาจะเรียกพวกด้วยฟีโรโมนนี่แหละครับกรดฟีโรโมน มีหน้าที่ช่วยให้มด ปล่อยนะครับมีหน้าที่ทำให้มดดมกลิ่นของพวกพ้องได้และเดินไปตามที่นั่นๆได้นะครับ แล้วเจออาหารมดหนึ่งตัวมาปล่อยฟีโรโมนปุ๊บแป๊บเดียวนะครับเหมือนในชีวิตจริงเลยมากันจะฝูงเลยแบบปูงลังเนี่ย มดเนี่ยก็จะ ยกเหมือนคล้ายๆยกลายแล้วก็เหมือนแบบการเวลาฝนตกมดจะเตือนเราไหมครับเตือนดีครับ เตือนเราแบบเหมือนแบบ เราเห็นแล้วใช่ไหมเอ้ยฟ้ามืดฟ้ามืด ฟ้ามืดแล้วเนี่ยมดเขาเนี่ยก็จะ ขนไข่หรือย้ายรังเพื่อป้องกันฝนเพื่อไม่ให้รังตัวเองถล่มเป็นการย้ายรังชั่วคราว นี่ครับความรู้เรื่องมด นะครับผม ความรู้เรื่องมดเนี่ยผมขอบอกในคลิปเลยนะครับผมไม่ได้มีแค่เรื่อง ความรู้เรื่องมดนะความรู้เรื่องมดมีทั้งหมด4 EP จ้ะนะ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับผู้ชายเรื่องฉลามจ้ะโอ้ นะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ รับความรู้จริงๆนะ ผมต้องไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่นะที่อยากให้รู้ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพข้างใต้นี้นะครับ ว่ามีมดอะไรบ้างที่อันตราย ของไทยเรา ก็จะมี นี่เลยนะครับ ก็คือคัดไฟ นะครับ คัดเขี้ยวดาบนะ มดแดง อันตรายมดแดงไม่ค่อยอันตรายแต่กัดจิบ แต่ว่ากัดเจ็บกับ เอาเลย มดแดงกัดเจ็บนะแต่ว่าไม่ค่อยมีพิษแหละแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ชื่อไงไอ้ชื่อกระโดดอะไรอันเนี้ยมีพิษ แต่ว่าโอ้ ลืมไปตัวนี้ตัวท็อปท็อปปิ้งเลยนะ ท็อปของมดเราเลยก็คือ อะไรเหรอครับ ผมจะมีเกี่ยวกับฉลามแล้วก็มดเลยนะถ้าผมบอกเลย ไม่รู้ โอเคนะ ก็จะมีตัวท็อปของมดภาคเราเนาะภาคใต้นะ ก็จะเป็นมดตัวท็อปที่มีพิษนะก็ประมาณตะนอยไอชื่อที่ดาวเลย มีพิษหมดเลยครับแต่ว่าถ้าเราเจอมดแล้วเนี่ยบางคนไม่มีก็โชคดีไป แต่คนแพ้ก็โชคร้ายหน่อยนะครับ อาจจะถึงตายหรือเสียชีวิตกลางคันได้เลยหรือเป็นอัมพาตเหมือนกับมดตะนอยที่เป็นอัมพาตแล้วต่อยเขาตายนะ มดตะนอยเนี่ย อันนี้จริงผมก็เจอนางพญาแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมขอเล่าประสบการณ์ของผมในการเจอ มดตะนอยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมผมไม่เคยไม่ขอเอ่ยชื่อโรงเรียนนะ อยู่ที่โรงเรียนครู พาไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะครูพาไปปุ๊บ ผมเห็นเต็มตาเลยผมตอนนั้นผมกลับเนี่ยผมกลับก่อนเพื่อนผมจับมดจับมด อะไรเนี่ยหางตาผมอ่ะไปเจอกับมดตึงน้อยซึ่งตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมเจออุ้ยเหมือน จะโจร ผมก็ไม่ได้จับแต่ว่าในหัวผมซึ่งขัดแย้งอยู่ ฟังดีๆ ได้หัวผมข้างดีนะครับเป็นแบบนี้เลยนี่ แบบครั้งนี้ข้าง กล้องขวาผมนะ บอกว่าอย่าจับเดี๋ยวต่อยตายนะครับแบบมีพิษซึ่งคนที่ไม่เพ้นเนี่ยก็จะรอดไปแต่คนที่เพ้นนะครับ <coughs> ก็โอเคนะเรื่องมันก็ประมาณนี้นะค่อยๆต่อ EP 2นะจ๊ะเอ้ยEP 2ของมดแต่ช่องผม EP 14 3เป็นแล้วนะครับ เรื่อง EP นี้ก็จะเป็น EP ที่15เนาะ ค่อยต่อกันที่ EP 16นะ ผมบอกเลยนะผมไม่ได้ให้ดูเลยเพราะว่าอะไรไหม ว่าจะถ่ายคลิปทำมดและคลิป เก็บไอ้เกมไปไอ้เกมมีเล่าไปที่ไว้ครับ โอเคครับไปฟังเรื่องมดเอ้ย ฟัง เรื่องปลาฉลามของคนบอกไปกันเลยครับ
ปลาฉลามแบ่งออกได้เป็นหลายลำดับ หลายวงศ์ และหลายชนิด โดยปัจจุบันพบแล้วกว่า 440 ชนิด มีขนาดลำตัวแตกต่างกันออกไปตั้งแต่ 17 เซนติเมตรเท่านั้น ในปลาฉลามแคระ ซึ่งเป็นปลาน้ำลึก ปลาฉลามน้ำลึกที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก บริเวณทวีปแอฟริกาใต้ ไปจนถึงปลาฉลามวาฬ ที่มีความยาวกว่า 12 เมตร ซึ่งเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ปลาฉลามถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือ ปลาฉลามผิวน้ำ และปลาฉลามหน้าดิน ซึ่งมีลักษณะนิสัยแตกต่างกันออกอย่างสิ้นเชิง ปลาฉลามผิวน้ำมีรูปร่างปราดเปรียวชอบว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา ลักษณะของฟันเป็นฟันที่มีความแหลมคม ดุจมีดโกน เรียงกันเป็นแถวอยู่ภายในปาก ส่วนปลาฉลามหน้าดิน มีนิสัยชอบกบดานอยู่นิ่ง นิ่งๆมากกว่าเคลื่อนที่ ฟันมีลักษณะเป็นฟันขบ กินซากสัตว์ที่ตายแล้วเป็นอาหาร ไม่ค่อยดุร้ายและส่วนใหญ่ มีนิสัยขี้เล่น ปลาฉลามทุกตัวเป็นปลากินเนื้อ มักล่าสัตว์น้ำชนิดต่างๆ กินเป็นอาหาร แต่ก็มีฉลามบางจำพวกที่กินแพลงก์ตอน เป็นอาหาร เช่น ปลาฉลามในลำดับ อ่านไม่ออกครับขออภัยก็ มีได้แก่ ปลาฉลามวาฬปลาฉลามในอันดับ อ่านไม่ออกอีกแล้วขอโทษครับ เช่น ปลาเมกาเมาส์ และปลาฉลามอาบแดด แต่ปลาฉลามบางสกุลในอันดับ อ่านไม่ออกขออภัย เช่นปลาฉลามมาโก้ ขอไปมันมีอังกฤษเยอะมากขอไปครับ และปลาฉลามในอันดับ เหมือนเดิมครับ มีรูปร่าง เพรียวยาวว่ายน้ำได้ปราดเปรียว โอเคอ่านถูกไหมอ่านถูก โดยอาจทำให้ความเร็วได้ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เช่น ซึ่งฉลาม ในอันดับนี้หลายชนิด เป็นปลาที่ดุร้ายอาจทำร้ายมนุษย์ หรือกินสิ่งต่างๆถึงแม้จะไม่ใช่อาหาร ได้ด้วย ปลาฉลามในอันดับนี้ได้แก่ปลาฉลามขาวปลาฉลามเสือปลาฉลามหัวบาตรเป็นต้น นอกจากนี้ยังมี ก็สวัสดีครับคนที่กำลังดูช่องเพื่อนผมอยู่ก็ นะ สารผมทำคลิปช่องตัวเองแล้วก็ผมจะต้องมาช่วยช่องเพื่อนนะก็เป็นใจให้ผมด้วยแล้วก็ มาอยู่ในช่วงสาระสำคัญ ของ ฉลามของตัวนี้ก็คือเมกาโลดอน อ่ะฮะก็เข้าเรื่องกันเลยเมกาโลดอนหรือเรียกสั้นๆว่าเมกเป็นปลาฉลาม ขออภัย เป็นปลาฉลาม ขนาดใหญ่เดิมใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ชาชาโล คัส เมกาโลดอนแต่ปัจจุบันได้มีการพิจารณาใหม่ให้ใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโอโทดัสเมกาโลดอนอยู่ในวง โอโทดอน ขออภัยอ่านไม่เป็นครับ ซึ่งเป็นวงของปลาฉลามขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในอันดับ ขออภัยอังกฤษครับ เมกาโลดอนมีชีวิตเราอยู่ใน ราวๆ 23 ถึง 3.6 ล้านปีก่อน สมัยไมโอซีนตอนต้นถึง ไพโอซีน โดยแหวกว่ายอยู่ใน ทั่วทุกมหาสมุทรขอบที่ ขออภัยครับเขตที่อบอุ่นและตามแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์มันจะเป็นฉลามที่ขนาดใหญ่ โดยงานวิจัยล่าสุดระบุว่ามันมีขนาดอยู่ราวๆ 10 ถึง 13 เมตร นัก บรรชีวินวิทยาคาดว่าเมกาโลดอนกินอาหารหลากหลายซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเช่นวาฬเนื่องจากมีการค้นพบฟอสซิล วาฬและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลอื่นๆมีรอยกัดของเมกาโลดอนครับ